แบบนี้ เออเอาหน่อยๆดิพระเอกนุกเกอร์ประเทศไหนวะเราเนี่ย เดี๋ยว เฮ็ดให้เบิ่งก่อนยังเมา สวัสดีพี่ป้อมด้วยนะครับผม มือกลองพร้อม เสียงเขาผิด เสียง เจ้านี่ฮะ
เขาเป็นเจ้าภาพที่ให้น้อยหนาเขาเด้อ
อาเจ้าภาพพี่ป้อมเปลี่ยนจ้ะเอาไปนอนเด้อเจ้าภาพเด้อ ก็จะมาอายพอ ไอ้เขาเปลี่ยนเสียงกันบอกกับเพียนไหนบ้าง
เจ้าภาพเขิน
อันนี้คือพี่ชายสุดที่รักนะครับผม ตอนแรกว่าจะไม่มานะครับผมแต่ตอนหลังก็มาเหมือนเดิม มือกลองพ่อครับ เสียงเขาปิด เสียง
เนี่ยมึงจะจือบ้าบาดเนี่ย ดีๆนะคือดังตุ๊บตับเลย
เดี๋ยว จะเห็นอย่างว่าเขาไม่ได้เบิ้ง เขาไม่ได้ รอบนึงอีกรอบนึงบอกอีกรอบนึงข้างหน้า
อันซุ่มตั้งใจเบิ่งกับตั้งใจเบิ่งข้างจะได้เลย
แบบ อย่ามาเบอร์หรอกค่อยแข็งด้วย เสียงเขาเปลี่ยน เสียง ถึงเวลาเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาเดินหอแล้วครับ ก็แมน อย่าเด้อไอ้กับพ่อถูกนะ
เป็นอะไรวันนี้พ่อใจไปวันนี้
สมมติพี่น้องคนไหล ไอ้ ไปหายใจแล้วมาทั้งไง ป้า ไปพึ่งโหดิ ไม่เด็กขอนแก่นมันอยู่นี่ ขอบคุณพี่ชายครับขอบคุณเจ้าภาพก็ไม่ดีนะ
ครับผม
ไปก็เมื่อเราไปจองของเลยนะ